สวัสดีครับพบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับ ปลาสดๆเด้อครับนี่จากอ่างบางพระ
เดี๋ยวไปอยู่นู่นแล้วบอก ปลานิลเหลืออีกไหมคะ
ปลานิลไซส์ใหญ่ๆ
เออมันไม่ไม่ดูหนูแต่หนู
ปากกาแล้วแม่
นี่โซ่เมื่อนั้นซื้อมา
อ๋อลูกปลาอีโซอันนี้ปลาตะเพียนลูกค้า
ลูกค้าจ้าปลาตะเพียนมันเหลืออยู่เท่านี้เอาเบิดบ่
จักบาท
อันนี้ห้าสิบบาทละจ้ะเอาเบิดบ่บ่หอดร้อยแล้วตัว
โอ้นี่ก็มีอยู่นี่
เก้าสิบบาทจ้ะ
นิดหน่อยมันเอาบ่นั่น
บ่แม่นลูกค้าอยากได้ปลาอีโซ
โอ้
อันนี้เก้าสิบบาทค่ะลูกค้า
มันได้ตัวนี้
เอามาแล้วมันเอาแล้วมันเอามาแล้วมันหัวมีมันหันมา
เดี๋ยวมันไปได้ตัวนึงมา
ใส่มาตั้งไอ้คนหน้าแล้ว
เอาผมเอาไปลาบแล้วมันแซ่บดีนะ ไปลาบแล้ว
ดีเพิ่นว่า
คั่นใส่มดแดงนะ
เก้าสิบบาทจ้ะ
แม่น ท่านใส่มดแดง
อันนี้เอาให้เนเลย
ก้อยที่ทิพย์นั่นแหละ เอามาแดงคันที่ดีถ้าที่ดีส่วนหลายบ่ได้แจกคันใส่บักหน้า
อันนี้เด็ก
ดูละต้องการเท่าไหร่ นางป้า
เอาแล้วน้ำมูมันจะได้เพื่อหาลูกค้าก็เอา
เอาลูกค้าจ่ายตังค์เท่าไหร่
เก้าสิบทอนสิบบาทค่ะ
เอาฉันได้ใช่ไหมลูก
ใหม่ๆบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นปลาอิหยังซื้อไปแล้วมันแซ่บ
ไปก้อยใส่มันแดงแซ่บไปเรื่อยละ
สิบบาท ขอบคุณค่ะ
ปลา
หน้าเหรอ
ขออนุญาตถ่ายจักคราวเด้อ
แม่อันนี้สร้างแล้วเหรอ
ร้านเพิ่นนะครับยามเช้า
ขายรถเจ็ดสิบบาทรถแล้วแต่แต่ส่งทางที่ขายราคา
ตัวนี้ปลาบึกบ่
มันเป็นบิ๊กหวายค่ะ
เป็นบิ๊กหวาย
คล้ายๆปลาบึก
มีผสมหวาย
กินผัดชา
เขาเขาล่องผสมเบิ้ง
แปดโลหนึ่งขีด
แปดโล
แปดโล
แปดโลลูกแปดโล
แปดแปดโล
เดี๋ยวแม่ดิ
เขียนว่าแปดโลขีดหนึ่ง ขาวน้ำแปดโล
ขายปลาแล้วได้ผู้เด้อปลายซื้อหน้าร้าน
ได้ลาบแล้ว
<laughs> มางอนนากันมีผู้ถามบอกนั่นเราซื้อหน้าร้านนั่นล่ะมาร้านใดมีร้านตุ๊กตาปลาโชว์เปิดเด้อหน้าร้านมีหนูมีไห้ <laughs> เบอร์โทรพร้อม
ผมแวะมาแต่ไกลพุ่นผม
จ้า
เมื่องวดนั้นมาซื้อเทื่อนึงนี่
จ้า
เด้อครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาแต่เช้าๆเนี่ย
แม่นค่ะแม่นค่ะมาแต่เช้าเนี่ยไม่ได้ สายแบบปลาเอิ้น
ปลาตอง ตัวนี้ปลาปลาชะโดบ่
ปลาโด
ปลาโด
ลูกปลาโด ปลาโดสายลวกจิ้ม กับแกล้มต้มยำ
พอปลาดุกนี่เด็
กระดูกเดี๋ยวแม่จะพัด เอามาหั่นละก่อน
โอเค
ตัวใหญ่ๆใส่งามๆครับ
เบิดทานแล้วค่ะ
อยู่นี่มีอยู่สามร้านนะครับ ตัวนี้ก็ร้านตุ๊กตา
เก้าร้อยแปดสิบบาท
พี่เนตถอยหลังมารถมาผีก่อนหรือว่าเอาไป
ยกไปโลด
เดี๋ยวจะ
ยกไปซอยกันจะหนุ่มมันปลาหวายนั่นอยู่เอาถุงมาใส่ปลาหวายนั่น
ผมใส่
บ่ต้องใส่
พี่เนตแบกป่ะวะ
ปลาหวายตัวหน่อยก็หมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะเออเขาไปคุ้มเอง
อันนี้เอาปลานี่กินลูกปะเนี่ย นี่มันหัวมันเนี่ยมันนอนเนี่ย
บิ๊กไว้จ้า แม่ละจ้า
ร้านตุ๊กตาปลาสดเด้อครับ เอฟ ซี คนใดสนใจ หลังจากได้มาแล้วก็เตรียมการครับ ปากกาครับปากกาลาบ ปลาตะเพียนครับ ใส่ยังไง ลาบเลยครับ เอาขี้ออกก่อนจักน้อย ต้มใส่ของผมแซ่บหรือปลากา เมนูมื้อนี้ก็คือเก่าครับหาอยู่หากินครับ หลังจากบ่ได้ออกไปถ่ายทำคลิปหลายมือนะครับเนื่องจากภาวะสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ครับเป็นเทศกาล เลยนอนแต่ในห้องครับ หลังจากสงกรานต์แล้วเราก็ออกไปหาปลามากินครับ ปลาตะเพียน ตัวใหญ่สุด ลาบซับซับให้กระดูกละเอียดจักหน่อยนึงครับปลาตะเพียน ส่วนปลากานี่เนื้อเพิ่นสิหลาย ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปก็เตรียมนะครับ ขูดเกล็ดลาบ กินลาบปลาตะเพียนลาบปลากาต้มปลานำกันเด้อครับ เอฟ ซี มื้อนี้ แซ่บๆนัวๆนำกันมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวกินนะครับมื้อนี้ ลาบปลากาลาบปลาตะเพียน ล้างหม้อเตรียม คั่วเกล็ดก่อน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบางแสนก็แวะมาหาได้เด้อครับมัน ลาบปลาสู่กันกินดอกสันหวา แซ่บๆเด้อครับ อ่า หมดเท่านั้นเลย ตัวนี้โลนึงนะครับ เกือบโลนึงแล้วเขาเพิ่นขายสี่สิบกว่าบาทสี่สิบแปดบาท สี่สิบแปดบาท ซื้อตามตลาดนัดบ่ได้เด้อ ตัวมันใหญ่เราไปซื้ออยู่หม่องธรรมชาติอ่างบางพระเลยครับ อยู่อ่างบางพระ ตัวใหญ่ๆเลือกเอาโลดครับ อยากได้ปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนมาไว้ ย่าง เกล็ดจะลายจักหน่อยนะครับแต่นิยมลาบครับ คั่วเกล็ดก่อนครับ เอฟ ซี